สวัสดีครับวันนี้มาสร้างบ่อปลาคาร์ฟนะครับ อ่าเป็นบ่ออิฐประสานนะครับ เนี่ยเราก็จะสร้างตรง พื้นที่ตรงนี้นะครับ มันแดดมากก็เลยใช้สแลนมุงไว้นะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่สร้างนะครับ ก็คือ เป็นจัดสวนไปเลยนะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ก็ มีท่อขนาดสองนิ้วหนึ่งเส้น แล้วก็หนึ่งนิ้วหนึ่งเส้นนะครับ ส่วนอิฐประสานใช้เป็นสีแดงนะครับ อันนี้คือเขาสั่งมาเผื่อนะครับ ผมก็ ยังฟันธงไม่ได้ว่าใช้กี่ก้อนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยถังกรองผมเตรียมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วก็มี สะดือเทียมนะครับ ใช้ขนาดจานห้านิ้วนะครับ เพราะว่าปั๊มน้ำที่ใช้เนี่ยเป็น ซี ที พี ห้าพัน นะครับ ปั๊มน้ำ ห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไอ้พวกข้อต่อต่างๆนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จตอนทำเสร็จจะมา บอกรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ใช้อะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือตรงม่านน้ำตกผมนะครับ อันนี้ก็คือดัดเองเลยนะครับ ดัดเอาเองเดี๋ยวมารอชมตอนที่ทำเสร็จนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้คือเอาไว้เสียบ นะครับ ตามอิฐประสาน พื้นที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตอนเสร็จนะครับ นะครับ นี่ก็คือ โครงสร้างนะครับ โครงสร้างพื้นฐาน นะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ผมใช้เสาน้อยมากเพราะว่ามันมีกำแพง ติดไว้ด้วยนะครับ แล้วก็บ่อเนี่ยก็ไม่ยาวมาก แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ก็จะค้ำเยอะหน่อย นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ติดอะไรเลยนะครับ ประมาณสี่เสานะครับ ค้ำไว้ นะครับ โอเค ต่อไปก็จะก่อขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเรามารอดูตอนต่อไปกันนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับสำหรับการก่ออิฐนะครับ ผมมาขึ้นสูงสี่ชั้นนะครับ แล้วก็ชั้นที่ห้าก็คือทับผ้ายางไว้นะครับ เสาค้ำก็จะอยู่ฝั่งด้านยาวก็ ฝั่งละสามเสานะครับ แล้วก็ตรงด้านกว้างก็ฝั่งละเสา นะครับ น้ำไม่สูงมากนะครับ ขั้นต่อไปก็จะ หาอะไรมาลองก่อนนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกไวนิลนะครับ แล้วก็เอาผ้ายาง นะครับ มาปู ผ้ายางซื้อมาขนาด ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม มิลนะครับ ก็ถือว่าหนานะครับ เดี๋ยวจะ ลองปูดูนะครับ อ่ะแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ ท่อ พี วี ซี นะครับ ก็คือเสียบตามรู ไม่จำเป็นต้องเสียบทุกรูนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ วัสดุรองพื้นผม <laughs> แบบหาง่ายๆเลยนะครับ ก็คือใช้กระสอบนะครับ กระสอบถุงปุ๋ยครับ ก็คือมันเหลือก็คือมันตัด ตัดแล้วก็รองนะครับ รองให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงพื้นแล้วก็ตรง ตรงข้างๆนะครับ ผมเคยมีประสบการณ์ไอ้ตรงพื้นรองดี แต่ตรงข้างๆมันหนีบผ้ายางเรารั่วเลยนะครับ ก็เลยต้องลองโดยเฉพาะไอ้ตรงมุมต่างๆเนี่ยครับ ลองให้ดีเลย นะครับ ก็คือลองให้เต็มเลยนะครับ ขั้นต่อไปก็จะมาปูผ้ายางนะครับ ขั้นตอนการเติมน้ำนะครับ เราก็จะเริ่มเติมจาก ข้างล่างนะครับ ก็คือเติมเข้าไปสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มันแบบมีน้ำหนักแล้วก็มันถ่วงผ้ายางเราได้นะครับ แล้วเราก็ไปเคลียร์ข้างล่าง นะครับ ข้างล่างตรงพื้นให้มันเรียบนะครับ เคลียร์ข้างล่างเสร็จแล้วก็ไล่เก็บข้างบนนะครับ ตามมุมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว รอชมตอนปูเสร็จแล้วกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เหลือ รอติดตั้งปั๊มน้ำนะครับ ใส่ถังกรองแล้วก็ไหลเป็นน้ำตกตรงนี้นะครับ <laughs> แบบบ้านๆนะครับ <laughs> เสร็จแล้วนะครับ บอกไปครับ ครับเราก็มาติดตั้งปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำที่ใช้ก็ ผมใช้เจ้าตัวนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะไปทำบ่อที่ไหนเนี่ยผมก็เลือก ตัวนี้ตลอดนะครับ เป็น อัตราการไหลอยู่ที่ ห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ห้าพัน ลิตรเนี่ยกินไฟอยู่ สามสิบ วัตต์นะครับ นี่ก็จะต่อเข้ากับสะดือเทียมนะครับ แล้วก็เอาลงถังกรอง เดี๋ยวเรามาดูตอน อติดตั้งปั๊มน้ำเสร็จแล้วกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับบ่อปลาคาร์ฟ นะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับก็คือใช้สะดือเทียมตัวเดียวนะครับ ดูดขึ้นมานะครับ เข้ามาในถังกรองเนี่ยก็คือใช้ระบบน้ำเข้าข้างล่าง แล้วก็ออกข้างบนนะครับ ภายในถังกรองก็ เนี่ยครับมาถึงท่อตรงนี้ก็คือดันลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็น้ำก็ล้นขึ้นมาผ่านวัสดุกรองนะครับ แล้วก็ออกไปท่อน้ำออกตรงนู้นนะครับ ขนาดสองนิ้ว นะครับ แล้วก็ มาตกลงตรงนี้นะครับ ก็รันมารันมาแล้วหนึ่งคืนนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้เอาปลามาปล่อยนะครับ น้ำที่นี่ ไม่ค่อยมีคลอรีนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รันไว้แล้วหนึ่งคืน สรุปอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมีอิฐประสาน อิฐประสานเนี่ยน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก้อน น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ผ้ายางขนาด ศูนย์จุดสาม มิลนะครับ ความหนา ศูนย์จุดสาม มิล สีดำนะครับ ใช้ท่อ พี วี ซี ขนาด หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง เส้น ขนาด สอง นิ้ว หนึ่ง เส้นนะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนม่านน้ำตกเนี่ยผมก็ดัดแปลงเอาเองนะครับ แล้วก็ใช้ถังนะครับ ถังเปล่าๆหนึ่งใบ แล้วก็มาเจาะเอาเองนะครับ มีสะดือเทียมหนึ่งตัว ส่วนปั๊มน้ำเนี่ย ก็ใช้แบบอีโคนะครับ เป็นปั๊มประหยัดไฟนะครับ ขนาดบ่อก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ไม่ถึง ไม่น่าจะถึง สาม เมตร น่าจะ สองจุดแปด นะครับ ความ ความยาวนะครับ แล้วก็ความกว้างน่าจะ หนึ่ง เมตร นะครับ คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ ความลึกก็ สี่สิบ เซนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น มันเป็นสวนนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาขึ้นสูงจนเกินไปก็ มันก็จะทำให้สวนดูไม่สวยนะครับ เวลามีคนมานั่งดู จบลงไปแล้วนะครับ เหลือเอาปลามาปล่อย ส่วนงบประมาณของบ่อนี้นะครับ น่าจะอยู่สักประมาณ สี่พัน สามพัน สี่พัน น่าจะได้ เพราะว่ามันจะไปแพงกับไอตัวปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำเนี่ยซื้อมาประมาณพันสาม พันสามพันสี่นะครับ แล้วก็ไอพวกอิฐนะครับ ส่วนวัสดุอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยเป็นการ ดี ไอ วาย เอาเกือบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นถังกรอง น้ำตก อะไรพวกนี้นะครับ ต่อไปก็จะได้เอาปลามาปล่อยนะครับ นี่นะครับ ปล่อยลงไปแล้วนะครับ ปลาคาร์ฟสี่ตัว ขนาดก็ประมาณ ยี่สิบ เซนเลยนะครับเนี่ย ตัวใหญ่พอสมควร แรกๆก็จะตกใจหน่อยนะครับ ก็ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสร้างบ่อปลาคาร์ฟแบบง่ายๆนะครับ